สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับโจหยวนก็ปรากฏตัวออกมานะครับโดยยืนอยู่บนพู่กันเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปรากฏตัว ภายในลานมีพู่กันสีดำด่างๆแทงลงอยู่บนพื้นมีร่างร่างหนึ่งยืนอยู่บนปลายพู่กันนั้นร่างนั้นสูงเพรียวบางใบหน้าราวกับท้องทะเลลึกไม่ขยับตัวรูปลักษณ์ของเขาจุดประกายความสนใจของผู้คน นั่นมันคือโจหยวนที่ข้าศิษย์เอกสองคนคนที่กายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ จากที่ข้าได้ยินมาน่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นละ ในที่สุดบุคคลต้นเหตุก็ปรากฏตัวออกมาแล้ว งั้นแสดงว่าวันนี้จะมีการแสดงดีๆให้เราได้ชมกันละเซ เสียงนับไม่ถ้วนดังขึ้นจากทิศทางต่างๆทันใดนั้นก็มีร่างจำนวนมากพุ่งทะลุท้องฟ้าหยุดลงไปทั่วลานเดิมทีพวกเขานั้นวางแผนจะเฝ้าสังเกตการในการเผชิญหน้าระหว่างนิกายชางซวนและนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์อย่างลับๆแต่ในตอนที่โจหยวนปรากฏตัวพวกเขาก็รู้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นน่าตื่นเต้นแน่นอนว่าพวกเขาต้องการจะเข้าใกล้เพื่อชมการแสดงอย่างใกล้ชิดไม่ว่าอย่างไรการปรากฏตัวของโจหยวนก็ได้กระตุ้นฝูงชนจำนวนมาก การปรากฏตัวของโจหยวนทำให้ผู้คนในนิกายใหญ่ทั้งสี่ต้องตกตะลึงความวุ่นวายแผ่กระจายออกไปในทุกทิศทางในเมืองเหมือนกระแสน้ำ ข้าเคยบอกไปแล้วว่าถ้าโจหยวนอยู่ที่นี่เขาก็จะปรากฏตัวขณะที่จัวชิวชิงอยู่ยิ้มจางๆดวงตาอันเย้ายวนของนางจับจ้องไปที่หลิวฟู่ศิษย์เอกของนิกายผีสวรรค์ทางด้านนิกายผู้แสวงหาดาบนักดาบตาบอดก็กระโจนขึ้นไปที่หน้าต่างถึงแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นแต่การรับรู้ของเขานั้นยิ่งใหญ่และไวต่อความรู้สึกมากกว่าคนธรรมดาเขาเงยหน้ามองไปที่นอกหน้าต่างในทิศทางของลานเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังหยวนที่คุ้นเคยได้อย่างชัดเจน โจหยวน ความรู้สึกบางอย่างฉายชัดบนใบหน้าไร้อารมณ์ของหลี่ชุนจุน เจ้าแข็งแกร่งขึ้นมากหนิงซานจากนิกายพิชิตมังกรทะเลเหนือก็เข้ามาพร้อมกับการต่อยหมัดเข้าด้วยกันขณะที่ดวงตาของเขาจ้องไปที่ร่างทางด้านล่าง ข้าอยากต่อสู้กับเขาอีกสักครั้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาการต่อสู้อันลุกโชน เจิ้นซูไม่ได้ขยับเขยื้อนแต่ความเย็นชาอันน่าหวาดกลัวที่ปรากฏในดวงตาของเขาตลอดเวลาดูเหมือนจะลดลงอย่างเงียบๆนิกายผีสวรรค์นั้นมีกฎที่เคร่งครัดอย่างน่าเหลือเชื่อในขณะเดียวกันก็มีหลายคนที่วางแผนจะต่อสู้กันเองภายในนิกายความประมาทเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ใครคนใดคนหนึ่งถูกเหยียบย่ำอย่างโหดร้ายได้ในเวลาไม่ถึงสองปีเจิ้นซูนั้นได้ต่อสู้กับผู้คนมากมายการกระทำของเขาเป็นที่รู้จักกันว่าโหดร้ายมากนี่เป็นสาเหตุที่ว่าเจิ้นซูถึงมีสีหน้าเคร่งขรึมมากในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้ แต่เมื่อเขาได้เห็นร่างนั้นความเย็นชาในดวงตาของเขาก็เริ่มจางหายไปเมื่อเทียบกับนิกายผีสวรรค์ที่เย็นชาการเผชิญหน้ากับโจหยวนเหมือนเมื่อในอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ก็ทำให้หัวใจเย็นชาของเขารู้สึกแตกต่างไปจากเดิมอย่างน้อยที่สุดเขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงความไว้เนื้อเชื่อใจจากโจหยวนต่างจากศิษย์ในนิกายผีสวรรค์ หลิวฟู่ศิษย์เอกนิกายผีสวรรค์จ้องมองร่างนั้นในลานจากนั้นก็มองไปที่จัวชิวชิงอยู่ เขาเป็นคนกล้าหาญซะจริงแต่เขายังเด็กและบ้าบิ่นเกินไป ตั้งแต่ที่เขาปรากฏตัวในสถานการณ์เช่นนี้นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะไม่ปล่อยเขาไปอย่างแน่นอนศิษย์เอกคนอื่นๆที่อยู่ตรงนั้นก็พยักหน้าเช่นเดียวกันโจหยวนได้ฆ่าศิษย์เอกสองคนจากนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ไปซึ่งหมายความว่านิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะไม่แสดงความเมตตาใดๆต่อเขา ศิษย์หญิงของนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ขมวดคิ้วเช่นเดียวกันนางจ้องมองไปที่จัวชิวชิงอยู่และถอนหายใจ เขาไม่ควรมาเลยนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะไม่ปล่อยเขาออกไป เจ้านั้นยังไม่รู้จักเขาดีพอหรอก ตั้งแต่เขาปรากฏตัวขึ้นนั่นหมายความว่าเขาไม่กลัวนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แล้วเนื่องจากเขาสามารถฆ่าฟานเย่าได้เขานั้นแข็งแกร่งก็จริงแต่เจ้าจริงน่ะแข็งแกร่งกว่าฟานเย่ามากเจ้าจริงสามารถปราบฟานเย่าในเมื่อหลายปีที่แล้วความแข็งแกร่งของเขาจึงชัดเจน บางทีนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์อาจกำลังคอยการปรากฏตัวของโจหยวนอย่างใจจดใจจ่อพวกเขาต้องการให้เจ้าจริงนั้นเอาชนะโจหยวนอย่างไร้ความปราณีและใสสะอาดชนะแบบไม่มีข้อกังขาถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิ่งที่นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์สูญเสียไปก็จะกลับคืนมา จัวชิวชิงอยู่ไม่ได้พูดอะไรมากนักแต่ดวงตาสีพีของนางกลับจ้องไปที่ร่างเพียวบางทางด้านล่างเขานั้นไม่เคยทำให้นางผิดหวังมาก่อนแม้ว่านางจะรู้ว่าเจ้าจริงนั้นแข็งแกร่งมากแต่นางก็ยังคงมีความมั่นใจในตัวของโจหยวน โจหยวนถังหมูซินและคนอื่นๆบนจัตุรัสก็ตกตะลึงเช่นเดียวกันการปรากฏตัวของโจหยวนนี้เห็นได้ชัดว่าการปรากฏตัวของเขาเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง โจหยวน เจ้ามาแล้ว แต่ทำไมเจ้าไม่ปล่อยให้ศิษย์เอกเซี่ยหยาลองทดสอบดูก่อนล่ะ ถังหมูซินกล่าวแม้นางจะรู้ว่าโจหยวนนั้นไม่ได้อ่อนแอแต่เซี่ยหยางกลับดูมีภาษีมากกว่าโจหยวนกำมือคำนับก่อนจะหันไปทางเซี่ยหยางและกล่าวว่า ศิษย์พี่เซี่ยหยางไม่ได้อ่อนแอก็จริง แต่ข้าไม่คิดว่าเขาจะมีข้อได้เปรียบในการต่อสู้มากนักเหนือศัตรูผู้นี้ เซี่ยหยางตกตะลึงแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเขายังรู้สึกเช่นเดียวกัน โจหยวน อย่าได้กล่าวอะไรโดยไม่คิดสักก่อน ไปลี่เจ๋อออกมาหัวเราะ อย่าพยายามอวดดีในเวลานี้อีกเลย ถ้าเจ้าแพ้ พวกเราทุกคนก็จะเสียหน้าไปกันซ้ำหมด โจหยวนยิ้มอย่างเรียบง่าย เขาหันไปทางถังหมูซินและกล่าว ศิษย์พี่ถัง เนื่องจากเรื่องนี้เริ่มขึ้นเพราะข้า ข้าจึงควรเป็นคนยุติมัน สายตาถังหมูซินสบตากับเขา ดวงตาของเขาจริงจังและไม่ได้แสดงสัญญาณว่าเขากำลังพยายามอวดดี ดังนั้นนางจึงพยักหน้าอย่างหนักแน่นและพูดว่า หากเจ้ามีความมั่นใจ เราก็จะปล่อยให้เจ้าจัดการด้วยตนเอง แต่นี่มัน ไปรี่เจ๋อขมวดคิ้ว ถังหมูซินโบกมือเพื่อหยุดไม่ให้ไปรี่เจ๋อพูดอะไรอีก เสี่ยหยานก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ภายใต้สายตาที่จ้องมองนับไม่ถ้วน ร่างโจหยวนค่อยๆลงสู่พื้น เขาจับพู่กันสีดำที่มีรอยด่างและเขย่ามือเบาๆ ทำให้พื้นดินนั้นแตกร้าว พู่กันสีดำกวาดไปในทิศทางเดียว ขนสีขาวราวกับหิมะที่ปลายพู่กันค่อยๆรวมตัวกัน จนกลายเป็นปลายดอกไม้ที่แหลมคมและเปล่งประกายอย่างไม่มีใครเทียบได้ โจหยวนชี้ปลายพู่กันลงสู่พื้น เงยหน้าขึ้น เผชิญหน้ากับกลุ่มศิษย์นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านตรงข้าม ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ฮั่วเทียนและเจ้าจริง ทั้งสองจ้องมองกลับไปที่เขาด้วยสายตาลึกซึ้งและดุร้าย อย่างไรก็ตาม สายตาของเขานั้นไม่ได้ทำให้หวาดกลัวเลย โจหยวนยิ้มจางๆและยกปลายพู่กันขึ้นมาชี้ตรงไปอย่างใจเย็น ข้าคือโจหยวนแห่งนิกายชางซวน ศิษย์เอกจากนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์คนไหน ที่ต้องการเผชิญหน้ากับข้ากัน สายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องไปที่จัตุรัส เมื่อโจหยวนยกปลายพู่กันอันแหลมคมขึ้นอย่างช้าๆชี้ไปที่ฮั่วเทียนและเจ้าจริงจากระยะไกล บรรยากาศก็เย็นชาตึงเครียดขึ้นในทันทีฮั่วเทียนหลีตามองโจหยวนและยิ้ม เจ้านี่คือโจหยวนที่ใช้กลอุบายฆ่าฟานเย่าใช่หรือไม่ การเผชิญหน้ากับการใส่ร้ายป้ายสีของฮั่วเทียนโจหยวนไม่มีเจตนาจะอธิบายใดๆทั้งสิ้น ในเวลาเช่นนี้สิ่งที่เขาต้องทำไม่ใช่การอธิบาย แต่คือการเอาชนะเหล่าศิษย์เอกของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าทุกคนอีกครั้ง ในเวลานั้นการใส่ร้ายป้ายสีอันโหดร้ายของฮั่วเทียนก็จะกลายเป็นเรื่องตลกไปเอง โจหยวนมองดูทั้งสองอย่างใจเย็น และพูดซ้ำช้าๆอีกครั้งว่า คนไหนอยากเผชิญหน้ากับข้ากัน หรือทั้งคู่จะเข้ามาพร้อมกันเลย เงียบกริบทั่วพื้นที่ระเบิดความโกลาหล สีหน้าความประหลาดใจปรากฏชัดบนใบหน้าของใครหลายๆคน แม้พวกเขาจะไม่รู้ถึงความสามารถของโจหยวนดี แต่ความเย่อหยิ่งของเขานั้นช่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวฮั่วเทียนหัวเราะเบาๆไม่ได้ตอบโต้ เขาจ้องโจหยวนด้วยสายตาเย็นชา เขาพยักหน้าให้เจ้าจริงและพูดอย่างเฉยเมย เด็กหนุ่มไม่รู้จักความใหญ่โตของท้องฟ้า เราควรสอนบทเรียนให้กับเขาสักเล็กน้อย อย่าลืมที่จะหักมือและเท้าของเขาออกไป เนื่องจากเขาทำให้ชื่อเสียงของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของข้าต้องเสื่อมเสีย เขาจะต้องจ่ายราคาสำหรับการกระทำนั้น ริมฝีปากเจ้าจริงโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มชั่วร้ายขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆทุกย่างก้าวของเขาทำให้พื้นดินใต้เท้าแตกร้าวและสั่นสะเทือนผิวของเขาเปล่งประกายไปด้วยความสว่างใสเห็นได้ชัดว่าเขาได้ฝึกฝนกำลังภายนอกเขายืนนิ่งอยู่ตรงหน้าโจหยวนดวงตาของเขาฉายแววดุร้ายเขาค่อยๆกำนิ้วแน่นขึ้นเป็นกำปั้น หนุ่มน้อยถ้าเจ้าซ่อนตัวเหมือนดังหนูข้าคงเอาชีวิตเจ้าไม่ได้แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้สายเกินไปที่จะมานั่งเสียใจ ปุ๊บ เมื่อเสียงของเขาเงียบลงร่างของเขาเริ่มขยายตัวแสงสีดำปกคลุมผิวหนังเมื่อกล้ามเนื้อแต่ละมัดสั่นสะเทือนพลังมหาศาลก็ระเบิดออกมาส่งผลให้เสียงดังสนั่นในอากาศหลายสายตาหันไปมองเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังกดดันที่ถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆซึ่งเข้ามาปกคลุมลานไว้ทั้งหมดเจ้าจริงมาจาก หอใต้ดินของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเช่นเดียวกับยอดเขาหงหยาของนิกายชางซวนที่เน้นฝึกการฝึกฝนกำลังภายนอกเป็นหลัก ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งมากสามารถเคลื่อนย้ายภูเขาและทำลายเมืองได้ในขณะนี้เจ้าจริงเป็นเหมือนลิงที่ดุร้ายและเมื่อยืนอยู่ตรงหน้าเขาโจหยวนก็ส่งความรู้สึกธรรมดาและธรรมดาออกมาราวกับว่าเจ้าจริงนั้นจะสามารถทำร้ายโจหลวนได้ด้วยหมัดหมัดเดียวผู้คนนับไม่ถ้วนจ้องมองไปที่ร่างสองร่างที่ยืนอยู่ตรงข้ามกันในลานแม้แต่เสียงลมก็ดูเหมือนจะหยุดลง บุ้ม ความเงียบนั้นกินเวลาเพียงไม่กี่วินาทีพลังอันรุนแรงอันน่าเกรงขามปะทุออกมาจากร่างของเจ้าจริงใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวเป็นท่าทางดุร้ายขณะที่ก้าวเท้าไปด้านหน้าร่างของเขาพุ่งออกไปดังกระสุนปืนความเร็วของเขาไวมากจนทำให้เกิดขึ้นเสียงดังสนั่นขณะที่เขาเคลื่อนผ่านไป เขาใช้มือที่กำแน่นนั้นกระแทกหมัดออกไปอย่างแรงจนแม้แต่บรรยากาศยังสั่นสะเทือนเมื่อมองดูร่างที่พุ่งออกมาร่างโจหยวนค่อยๆจางลงและพร่ามัวลงก่อนที่จะล่องลอยเขาสะบัดแขนเสื้อส่งกระแสพลังหยวนพุ่งออกไป ปัง หมัดเจ้าจริงโจมตีกระแสพลังหยวนระเบิดรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขาขณะมองไปที่โจหยวนด้วยการเหยียบเท้าเขาเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งในทันทีทิ้งร่องรอยของเงาไว้ขณะที่เขาปรากฏตัวอีกครั้งจากทางด้านหลังของโจหยวนท่ามกลางเสียงอุทานด้วยความประหลาดใจ นี่มันเขาแสยยิ้มอย่างชั่วร้ายเมื่อหมัดพุ่งออกไปเล็งไปที่ศีรษะของโจหยวนโจหยวนหันไปมองทางด้านหลังจากนั้นกำมือแน่นแล้วก็ชกออกไปเมื่อชกออกไปผิวประกายแวววาวราวกระหยกแสงสีเงินส่องประกายภายในกระดูกตูม หมัดสองหมัดปะทะกันทำให้เกิดคลื่นปะทุอันรุนแรงพื้นดินสั่นสะเทือนและแตกร้าวพลังทำลายล้างของการปะทะกันนั้นน่ากลัวเกินไป สายตาทุกคู่ที่อยู่บริเวณลานบ้านเต็มไปด้วยความตกตะลึงเพราะเห็นว่าร่างทั้งสองไม่ได้ขยับเลยสำหรับเจ้าจริงพวกเขาไม่แปลกใจในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อร่างของเขาได้รับการฝึกฝนแข็งแกร่งมากแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือโจหยวนสามารถต้านทานการโจมตีของเจ้าจริงได้ ช่างน่าสนใจ ปรากฏว่าเจ้าฝึกฝนกำลังภายนอกด้วย เจ้าจริงมองแสงหยกที่เบ่งบานไปทั่วร่างของโจหยวน เขารู้สึกประหลาดใจแต่ไม่นานแววตาดุร้ายก็เข้มข้นขึ้น ถ้าอย่างนั้นก็ดี ข้านั้นได้ฉีกแขนของศิษย์เอกยอดเขาหงหยาของเจ้าออกไปแล้ว ข้าก็อยากจะเห็นว่าเจ้าจะอดทนได้นานสักแค่ไหน บุ้ม เมื่อเสียงของเขาเงียบลง แสงสีดำไหลเวียนอยู่รอบตัวค่อยๆมืดลงไป ชั่วพริบตาต่อมาหมัดทั้งสองระเบิดออกมาเหมือนดังพายุ เปลี่ยนเป็นหมัดนับไม่ถ้วนแต่ละหมัดมีพลังอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง บูม หมัดกระทบและคำรามจนเกิดร่องลึกบนพื้นดิน การโจมตีดังกล่าวทำให้ผู้เชี่ยวชาญทุกคนรู้สึกขนลุก เงาหมัดจำนวนมากขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตาโจหยวน แต่เขาก็ยังคงแสดงความสงบสติเอาไว้ แสงหยกที่รอบล้อมร่างกายของเขาทวีความเข้มข้นขึ้น แสงสีเงินภายในกระดูกก็พุ่งออกมา บิดและพันกันกับแสงหยก เขาเหยียดฝ่ามือออกไปกลายเป็นเงาฝ่ามือนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามมันไม่รุนแรงและบ้าคลั่งเท่าหมัดของเจ้าจริง มันแผ่รัศมีความสงบนิ่งท่ามกลางความเรียบง่าย ครืดขณะเดียวกันเขาก้าวเข้าไปใกล้ หมัดและฝ่ามือปะทะกันส่งผลขึ้นกระแทกออกไปทำให้อากาศสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง สายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจับจ้องไปที่การต่อสู้ระหว่างทั้งสอง จากสิ่งที่ทุกคนเห็น ดูเหมือนว่าเจ้าจริงจะเหนือกว่าโดยสิ้นเชิง การโจมตีของเขาเปรียบเสมือนคลื่นลูกใหญ่ โจหยวนนั้นเป็นเหมือนเรือลำเล็กๆ ที่อยู่กลางทะเลที่ไม่มีคลื่นแรง ซึ่งเสี่ยงต่อการพลิกคว่ำในทุกเมื่อ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือโจหยวนสามารถจัดการกับอันดับอันตรายต่างๆในทุกเมนูในช่วงเวลาสำคัญได้ จากสิ่งที่พวกเขาสังเกตเห็น พวกเขาก็สัมผัสได้ว่าโจหยวนนั้นแข็งแกร่งมากทีเดียว เนื่องจากเขาสามารถต้านทานเจ้าจริงได้เป็นเวลานาน ตูม มันเป็นการปะทะกันที่รุนแรงอีกครั้ง โจหยวนและเจ้าจริงต่างถอยกลับไปใบหน้าของหัวเทียนมืดมนลง เจ้าจริง หยุดเล่นได้แล้ว สิ่งที่เขาต้องการก็คือให้เจ้าจริงบกขยี้โจหยวนให้สิ้นซาก ไม่ใช่มาร้องเชิง ว่าโจหยวนมีพละกำลังที่แท้จริงเท่าใด เจ้าจริงบิดคอและยิ้ม พลังกายของเด็กคนนั้นไม่เลว หากอยากที่จะพบใครสักคนที่สามารถต้านทานการโจมตีของข้าได้ แต่เขารู้สึกดีว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะทดสอบความแข็งแกร่งของโจหยวน เขาจ้องมองโจหยวนอย่างดุร้ายและพูดว่า หนุ่มน้อย เมื่อกี้นี้ข้ายังใช้พลังไปไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ โจหยวนหัวเราะ ข้าก็รู้อยู่แล้วละ ก็ว่าอยู่ ทำไมมันนุ่มเหมือนกำปั้นผู้หญิงเลย คลื่นแห่งเจตนาฆ่าฉายแวบผ่านดวงตาของเจ้าจริงขณะที่เขาประสานมือเข้าด้วยกัน ชั่วพริบตาต่อมากระแสลมสีดำพุ่งออกมาจากเนื้อและเลือด และผิวหนังของเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ายกับเหล็กกล้า ฝ่ามือของเขาใหญ่ขึ้น เล็บสีดำของเขาก็แหลมคมจนแสบสัน ร่างที่สูงอยู่แล้วค่อยๆขยายตัว โดยเติบโตเป็นขนาดยักษ์สูงกว่าสิบเมตร หอก เขาเงยหน้าขึ้นและคำรามขึ้นสู่ท้องฟ้า ทุบกำปั้นลงที่หน้าอกและส่งเสียงดังคล้ายกับโลหะกระทบกัน รัศมีปีศาจน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายออกมาจากภายในร่างกายของเขา ด้านหลังพลังถังหมูซินและคนอื่นต่างมีสีหน้าเปลี่ยนไปนี่คือศาสตร์ปีศาจลิงของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มันช่างทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ ถังหมูซินและคนอื่นๆเผยความกังวลออกมาเมื่อได้ยินเรื่องนี้โจหยวนมองดูเจ้าจริงที่ดูเหมือนลิงแต่ใบหน้าของเขากลับไม่แสดงความกังวลแม้แต่น้อยเจ้าจริงเป็นคนที่แข็งแกร่งมากจริงๆหากเขาไม่สามารถก้าวข้ามไปสู่ระดับเลือดทองคำได้เขาอาจต้องใช้ความพยายามยากพอสมควรในการเอาชนะเขาโจหยวนสูบลมหายใจเข้าลึกปิดตาลงเล็กน้อยและพึมพำแต่เจ้าไม่รู้งั้นเหรอ ว่าข้าใช้พลังไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จุดเลือดสีทองในหัวใจโจหยวนก็เริ่มสั่นสะเทือนเลือดสีทองนับไม่ถ้วนแตกแขนงไปทั่วร่างกายผสานเข้ากับเนื้อเมื่อดวงตาของโจหยวนลืมขึ้นแสงสีทองก็จะเปล่งประกายอยู่ภายใน ต่อไป ข้าจะให้เจ้าได้เห็นพลังกายที่แท้จริงของนิกายช้างสวน เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สองสี่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับใครมาฟังคลิปนี้ก็ให้รู้ว่ากลับมาจากต่างประเทศนะกลับมาก็มาจัดให้เลยอ่านไปนี่ตาจะปิดอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรก็ยังต้องสู้ต่อไปเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ